ดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามผมนะครับ อู๋ร้อยเอ็ด วันนี้ผมมีโอกาสผ่านมาผมก็เลย สิถ่าย กงไม้ใหญ่ให้พี่น้องไป พิจารณาไปเบิ่งนะครับย่าปู่เอ้ยลูกหลานขอถ่ายรูปให้ แฟนๆเบิ่งเนี่ยพวกที่กำลังติดตาม อันนี้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อกงไม้กงย่างใหญ่นะครับเด้อย่าปู่เอ้ยลูกหลานขอถ่าย เป็นตำนานเลยนะครับ ของชาวบ้านหมอตานะครับเหลือใหญ่กว่าหมู่คือต้นนี้แหละครับ ใหญ่อีหลีแต่ว่า เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อ ขออนุญาตแล้วล่ะเจ้าที่เจ้าฐานก็เลยย่าปู่ก็เลย โอ้เขาป้องนี่บ่ได้ต้องเขาป้องนี่ เพิ่น เพิ่นจงไว้นะครับเป็น พอเพิ่นสร้างไว้นะครับอนุรักษ์ ไม้ตัวนี้ใหญ่อีหลีครับตั้งแต่ผมเห็นมา ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งว่าซั่น ตามผมมาครับมาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ใหญ่อีหลีครับ บ่ต่ำกว่าแปดคน บ่ต่ำกว่าแปดร้อยครับ ความสูงอยู่ระดับ ยี่สิบเมตรนะครับ ถึงงาเขา แปดร้อยบ่อยู่แล้วครับ นี่แหละครับลำต้นเอาคิดเบิ่ง เปรียบเทียบกับผม ความใหญ่ เป็นตำนานเลยแหละครับ ใหญ่อีหลี ใหญ่งามตันพร้อม มันให้เท่าใดเพิ่นก็บ่ขาย เพราะว่าพอเพิ่นสั่งไว้ ครับ เบิ่งเอา พุ่นล่ะครับ อามื้อนี้มีคลิปมาฝากซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ